สวัสดีค่ะมะเหมียวเองค่ะ จากร้าน Footlongshoes ร้านขายส่งรองเท้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะคะ วันนี้มะเหมียวจะมาแนะนำตัวผ้าใบ เกรด A ซึ่งมาลดราคาเหลือ 60 บาทนะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยตัวเนี้ยจะลดราคาช่วงวันจันทร์ถึงวันพุธค่ะ เกรด A เนี่ยจะราคาปกติ 90 บาทนะคะ ส่วนมากของเนี่ยจะลงศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ หลายท่านถามมาว่าตัว ลดราคา 60 เนี่ยมีแบรนด์ไหมสภาพเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มาจะให้ดูกันนะคะ พื้น เต็มเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีตัดส้น ไม่มีเปลี่ยนพื้นนะคะ คุณลูกค้าสามารถเช็คแกะดูได้ทุกคู่เหมือนเดิมค่ะ เหมือนราคาปกติ 90 บาทนะคะ ตัว 60 บาทเนี่ยก็ เหมาะกับท่านที่นำไปขายราคาประมาณ 120 ถึง 150 บาทค่ะ แล้วก็บางท่านก็ไปขาย 200 กว่าก็มีค่ะ ค่ะ ก็นี่ แกะดูได้เช็คได้เหมือนเดิมค่ะ ก็อย่าลืมอ้อแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ ร้าน Footlongshoes ค่ะ มีสาขาเดียวที่เดียวนะคะ ที่หลังตลาดถนอมมิตรวัชรพลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ